สวัสดีครับ ผมนาย Tanatorn Kokarn รหัสนิสิต 6420100470 หมู่เรียน 729 การทำสไลด์เพื่อศึกษาการแบ่งเซลล์ไมโทซิส การเตรียมปลายรากหอม ขั้นตอนที่ 1 แช่หัวหอมในน้ำเพื่อให้งอกรากออกมา 2. ตัดรากยาว 1-1.5 เซนติเมตร ทิ้งไว้เป็นเวลา 9-11 นาที แช่ในน้ำยาคงสภาพนาน 18-24 ชั่วโมง 3. นำรากแช่ในแอลกอฮอล์ 70% 4. เก็บในตู้เย็นนาน 2-3 ปี ความหมายของน้ำยาคงสภาพ น้ำยาคงสภาพทำให้กระบวนการต่างๆ ภายในเซลล์หยุดลงทันที ทำให้ส่วนต่างๆ ของเซลล์คงสภาพอยู่ในระยะนั้นตลอดไป สารเคมีหลักๆ ของแอลกอฮอล์และกรดน้ำส้ม อะซิตริกแอซิด โดยแอลกอฮอล์จะดึงน้ำออกจากเซลล์และเนื้อเยื่อ ทำให้เนื้อเยื่อคงสภาพและกรดน้ำส้มทำให้เนื้อเยื่อนั้นอ่อนนุ่ม ภาพตัวอย่างปลายรากหอม แบ่งออกเป็น 4 ช่วง ช่วงที่ 1 คือ root cap หรือหมวกราก Zone of Cell Division ส่วนที่เจริญเติบโตต่อไป 3. Zone of Cell Elongation เป็นส่วนที่ยาวที่สุดของราก 4. Zone of Cell Division เป็นส่วนที่ต่อจากรากขึ้นไปยังต้น ขั้นตอนการทดลองลำดับที่ 1 ตัดปลายรากสีขาวขุ่น ยาว 3 มิลลิเมตร ทั้งหมดจำนวน 2 ราก หลังจากนั้นหยด HCl 2 หยด ลงในรากทั้งสอง ปล่อยทิ้งไว้ให้ครบ 5 นาที ใช้กระดาษทิชชู่ซับกรดออก HCl กรดไฮโดรคลอริก ขั้นตอนที่ 2 หยดสีออซีน 2 หยด หลังจากนั้นเริ่มจับเวลา ขยี้ด้วยเข็มปลายแบนให้ละเอียด หลังจากนั้นปิดด้วยกระจกสไลด์รอให้ครบ 5 นาที นับตั้งแต่หยดสี เทคนิคก็คือ ต้องทำการเกลี่ยให้อากาศออกให้หมด เพื่อจะได้สังเกตเห็นเซลล์อย่างชัดเจน หลังจากทำการสควอชแล้วให้ใช้เข็มปลายแบนเขี่ยเศษรากที่ไม่ละเอียดออก การปิด cover glass ทำการใช้เข็มปลายแบนค่อยๆนำ cover glass ไว้ข้างบน หลังจากนั้นค่อยๆหย่อนทับ และใช้ทิชชู่บีบเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศภายในเซลล์ทดลองของเรา สควอชคือการนำทิชชู่มาพันรอบสไลด์ทดลอง เพื่อเป็นการไล่อากาศออก เมื่อพันเสร็จใช้นิ้วกดลงเบาๆและไล่อากาศออกทั้งสองข้าง ทำให้ภายในสไลด์ทดลอง เกิดการไล่อากาศออกและเห็นเซลล์ทดลองได้ชัดเจนยิ่งขึ้น หลังทำการส่องสไลด์เซลล์รากหอมแล้ว เราจะพบการแบ่งเซลล์แบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ระยะ ระยะที่ 1 อินเตอร์เฟส ระยะนี้เราจะพบทั้งหมด 3 ระยะย่อยคือ ระยะ G1 คือการสังเคราะห์ RNA และโปรตีนต่างๆ เพื่อจำลองโครโมโซม ระยะที่ 2 ระยะซินเทซิส สังเคราะห์ DNA โมเลกุลใหม่โดยโครโมโซมมี 2 โครโมติด เรียกว่าซิสเตอร์โครโมติด 3 G2 สังเคราะห์ RNA และโปรตีนที่จำเป็นสำหรับการแบ่งเซลล์ ระยะที่ 2 ระยะโปรเฟส โครโมโซมจะขดสั้นและหนาขึ้น ทำให้เห็นโครโมโซมชัดเจน ในเซลล์สัตว์ เซนทริโอลจะเคลื่อนที่ไปยังทิศทางตรงกันข้าม และทำหน้าที่เป็นขั้วเซลล์ ที่ขั้วนี้จะมีการสร้างเส้นใยสปินเดิลไปยึดโครโมโซมที่ตำแหน่งเซนโตรเมียร์กับขั้วของเซลล์ ระยะที่ 3 เมตาเฟส โครโมโซมจะขดสั้นที่สุด โครโมโซมจะเรียงกันที่แนวตรงกลางเซลล์ เรียกว่า อิควิทอเรียลเพลต สายสปินเดิลจะยึดระหว่างเซนโตรเมียร์ของโครโมโซมกับขั้วเซลล์ปลาย ระยะนี้จะเห็นโครโมโซมมี 2 โครโมติด เป็นระยะที่นิยมใช้ศึกษาจำนวนและรูปร่างของโครโมโซม ระยะที่ 4 แอนาเฟส ระยะที่ใช้เวลาสั้นที่สุดในเซนโตรเมียร์จะแบ่งเป็นสอง แต่ละโครโมติดติดกันอยู่จะแยกออกจากกัน โดยถูกสายสปินเดิลดึงเป็นคนละขั้วเซลล์ และทำหน้าที่เป็นโครโมโซมของเซลล์ใหม่ ระยะสุดท้าย เทโลเฟส โครโมโซมในเซลล์จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม มีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสขึ้นมาล้อมรอบโครโมโซมที่เป็นขั้วแต่ละกลุ่ม ทำให้เซลล์ในระยะที่ 2 มี 2 นิวเคลียส โครโมโซมที่ขั้วเซลล์จะเริ่มยืดตัวออก เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ระยะอินเตอร์เฟสอีกครั้งหนึ่ง ก็จบการนำเสนอไปแล้วนะครับ กระผมขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ